เอาละครับตูนโดนแล้วครับวันนี้ ปลากระสงยักษ์โอ้โห ลากขึ้นมาลากขึ้นมา โอ้กระสง กินกบกระโดดนะครับ ONC นะ ONC ครับวันนี้โดนแล้วโอ้โหกระสงยักษ์ครับ ตัวใหญ่เลยครับโอ้ใส่เกือบโลครับ โดนแล้วครับตูนครับโอ้โห เป็นไงวันนี้ โอ้ผมยังไม่ทันได้ตีเลยมันเอาก่อนแล้ว
ส้นตีนครับทำงานแล้วครับ
กบส้นตีนครับลองเหยื่อปลอมครับเพิ่งซื้อมากับ งานไบเทคบางนา เซ็นทรัลบางนานะครับโอ้โหไซส์ใหญ่เลยนะฮะ สวยงามมากครับกระสง ก็นึกว่าชะโดนะครับ หมายรับครับวันนี้ โอ้สวยครับโอเคครับสวย หมายสวยงามมากวันนี้ โดนไปแล้วนะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ
ยังไม่ได้ดูเลยยังมัวแต่ตบยุงอยู่
ยุงเยอะมาก โอเคครับ